สวัสดีค่ะ พบกับมาดามริชชี่แล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนวันนี้ริชชี่จะมาพาไปเล่นที่ เอส เอ บ้างนะคะ วันนี้เราจะไปที่ เอส เอ บ้างนะคะ เนื่องจากว่าเล่นเซ็กซี่มาให้ทุกคนดูนะ กลัวเบื่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวหาว่าเล่นเซ็กซี่แม่นแต่เซ็กซี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องของ เอส เอ กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะเราเลือกห้องเลยนะคะ ริชชี่คิดว่า ริชชี่มั่นใจห้องสองนะคะ อี ศูนย์ สอง นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ อี ศูนย์ สอง กันนะคะ อ่ะไม้แรกนะคะ อ่ะไม้นี้เราแทงไม่ทัน อ่ะ player ชนะไปแล้วนะคะ player ชนะไปแล้วนะคะ ดูที่เข้าไพ่หลัก เอ่อ เขาไพ่หลักเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะ ไม้แรกนะคะ ริชชี่จะใส่ไปที่ ใส่ไปที่แดงแล้วกันนะคะ ใส่ไปที่แดง หนึ่งพัน บาท ไม้แรกริชชี่จะใส่ไปที่แดง หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ ใส่ไปที่แดง หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นสูตรแปดเซียนนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ริชชี่มีสูตรแปดเซียนไว้ให้เล่นฟรีนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวริชชี่นำเล่นให้นะคะ เรามีกลุ่มนำเล่นเซียนนำเล่นนะคะ อ่ะ ไม้นี้ยังไง ยังไง มันบอดไปแล้วนะคะ มันบอดไปแล้วนะคะ กินมาอีกแล้วนะคะ กินมานิ่มๆนะคะ หนึ่งพัน บาท กินมานิ่มๆนะคะ หนึ่งพัน บาท ไม้ต่อไปนะคะ ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปริชชี่จะไปที่ player นะคะ เราจะไปที่ player กันนะคะ สองพัน บาทเลย เมื่อกี้กำไรมาพันหนึ่งนะคะทุกคน ริชชี่ไปที่ player สองพันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไม้นี้นะคะว่ายังไงนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้สูตรแปดเซียนฟรีนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวริชชี่ดึงเข้ากลุ่มนำเล่นนะคะ โดยมีเซียนนำเล่นทั้งแปดเซียนเลยนะคะ บอกเลยว่าทีมเราอ่ะจะบวกบวกบวกทุกวันนะคะ คนรีวิวให้ทุกวันนะคะ บอกเลย อ่ะหกมา หกมาสามมา สามสองก็ได้ เร็วๆ สามสองก็ได้ โอ้โห มาเป็นห้านะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันแค่สามแต้ม โอเค ยังไง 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 โอ้โห เราหกแต้มนะคะ เราหกแต้ม มันยังไง โอ้โห มันบอดไปเลยนะคะ มันบอดไปเลยนะคะ ตอนนี้ริชชี่กำไรมา สามพัน แล้วนะคะ บวกมาอีก สองพัน นะคะ ริชชี่กำไร สามพัน แล้วนะคะ บวกมาอีก สองพัน นะคะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเข้าสูตรแปดเซียนนะคะ อยากมีสูตรแปดเซียนไว้เล่นนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลย ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ทักเข้ามาถามนะคะ ว่ามาดามเล่นยังไงให้บวกนะคะ ทุนน้อยเล่นได้ไหมนะคะ ทักเข้ามาหามาดามได้เลยนะคะ มาดามมีเทคนิคสอนเล่นนะคะ แล้วก็หรือดูคลิปเก่าๆได้เลยนะคะ เรามีเทคนิคบอกทุกคลิปนะคะ เรามีเทคนิคบอกทุกคลิปนะคะ ใครอยากเล่น ใครอยากมีสูตร ใครอยากแบบว่าบางคนเล่นสูตรไม่ถนัดนะคะ อยากแบบว่าอยากบวกทุกวันนะคะ เรามีกลุ่มเซียนนำเล่นให้นะคะ เอาไม้ต่อไปใส่แดงไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท ใส่แดงไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท อ่ะเดี๋ยวมาดูไม้นี้นะคะ ว่าจะยังไงนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ ทุกคน ฝนตกหนักมาก เน็ตก็ไม่ค่อยดีนะคะ ที่ที่บ้านแบบว่าบ้านเพื่อนๆเป็นกันไหมอะ ฝนตกทั้งวันเลยอะ อ่ะไม้นี้ยังไง ไม้นี้ยังไง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปนะคะ ว่าลิชชี่จะกำไรเท่าไหร่นะคะ ลิชชี่จะกำไรเท่าไหร่นะคะ อ่ะยังไง แปดมาค่ะ แปดมา มันเท่าไหร่ มันสี่ มันบอดไปแล้วนะคะ มันบอดไปแล้ว เรา เราป๊อกแปดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราป๊อกแปดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ลิชชี่กำไรอยู่ สี่พัน แล้วนะคะ กำไรลิชชี่มีอยู่ สี่พัน แล้วนะคะ ไม้ต่อไป ไม้ต่อไป ลิชชี่จะใส่ไปที่น้ำเงินนะคะ player ลิชชี่จะใส่ player ไป หนึ่งพัน บาทนะคะ ลิชชี่จะใส่ player ไปที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไม้นี้กันนะคะ ว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไม้นี้กันนะคะ ว่ายังไง อ่ะ มา เปิดมาจ้ะ เปิดมา เปิดมาจ้า เรา อ่ะ ยังไง ยังไง แปดมาค่ะ แปดมา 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 โอ้โห ป๊อกแปดนะคะทุกคน ป๊อกแปดยังไง โอเคค่ะ กินมาอีกแล้วนะคะ หนึ่งพัน บาท กินมาอีกแล้วนะคะ หนึ่งพัน บาท ตอนนี้กำไรลิชชี่มีอยู่ ห้าพัน แล้วนะคะ กำไรลิชชี่มีอยู่ ห้าพัน แล้วนะคะ อ่ะ ไม้ต่อไปนะคะ ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปนะคะ ลิชชี่จะใส่ไปที่แดงนะคะ banker นะคะ ลิชชี่จะใส่ไปที่แดงนะคะ สองพัน บาทเลยนะคะ ตอนนี้ลิชชี่กำไรมาแล้วนะคะ ห้าพัน อ่ะ เดี๋ยวลิชชี่จะเพิ่มเงินใส่ไปอีกพันหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวลิชชี่จะใส่ไปอีกพันหนึ่งเลยนะคะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไม้นี้นะคะ ตอนนี้กำไรริชชี่มีอยู่ ห้าพัน แล้วนะคะ เราก็ลงไปใหม่แล้ว สองพัน นะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้จะบวกไหมนะคะ ซูมแบบว่าซูมเห็นนมแบบชัดมากอะทุกคน นมใหญ่มากอะ เดี๋ยวริชชี่หาเงินไปทำก่อนนะทุกคน บวกนี่น่าจะหาทำได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่ะเราแค่สองแต้ม เราแค่สองแต้มนะคะ เราแค่สองแต้ม ยังไง มันยังไง มันยังไง เอ้ย มันเท่าไหร่อ่ะ มัน โอ้โห โอเคนะคะ เราบวกมาอีกแล้วนะคะ หกแต้ม เราบวกมาอีกแล้วนะคะ สองพัน บาท เราบวกมาอีกแล้ว สองพัน บาท ไม้ต่อไปนะคะ ไม้ต่อไปนะคะ เราจะไปที่แดงนะคะ ทุกคน เราจะไปที่แดงนะ แดงหนึ่งอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ แดงอีก หนึ่งพัน บาท กำไรริชชี่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ ทุกคน ประมาณ เจ็ดพัน แล้วนะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทำไมริชชี่ถึงบวกนะคะ อ่ะ ไปที่แดงนะคะ ไม้นี้ไปที่แดงก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน กดแล้ว กดแล้วมันไม่ติดอ่ะ น่าจะเป็นที่เน็ต น่าจะเป็นที่เน็ตนะคะ อ่ะ ไปที่น้ำเงินแล้วกันนะคะ ไปที่น้ำเงินแล้วกันนะคะ ไปที่น้ำเงินนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะว่ายังไง เมื่อกี้จะลงแดงนะคะ แต่ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ มันกดไม่ติดนะคะ ทุกคน มันกดไม่ติดนะคะ โอเค ไปที่แดงนะคะ อ่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทุกคนรู้ป่ะว่าทำไมริชชี่ถึงไปแบบว่าเล่นเล่นบวกทุกตาเลยนะคะ ทุกคนดูที่เขาไพ่นะคะ ตอนนี้มันเป็นน้ำเงินสองแดงสองน้ำเงินสองนะคะ ก่อนหน้านี้มันเป็นเขาปิงปองนะคะ รอบนี้ริชชี่คิดว่ามันน่าจะไหลเป็นปิงปองนะคะ ริชชี่คิดว่ามันน่าจะไหลเป็นปิงปองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปิงปองก็คือ ออกแดงออกน้ำเงินออกแดงออกน้ำเงินนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้ามันมาสองไม้ติดกันเมื่อไหร่นะคะ เราก็ไหลตามมันไปเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กงมาค่ะ กงมา ยังไง โอ้โห มันสิบแต้ม ยังไง ยังไง เราห้าแต้มไปแล้วนะคะ เราห้าแต้มไปแล้ว ให้มันจั่วกงเข้าไปค่ะ กง กง โอเคค่ะ มันบอดนะคะ เราบวกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บวกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ได้กำไรมาอีกพันหนึ่งนะคะ เป็นแปดพันแล้วนะคะ ริชชี่กำไรมีอยู่แปดพันแล้วนะคะ อ่ะ ไม้ต่อไปนะคะ ไม้ต่อไปจะไปที่น้ำเงินนะคะ ริชชี่จะไปที่น้ำเงินนะคะ หนึ่งพัน บาท ตอนนี้กำไรริชชี่มีอยู่ แปดพัน แล้วนะคะ ถ้ากำไร เก้าพัน เมื่อไหร่ริชชี่จะไปแล้วนะคะ เนื่องจากเน็ตไม่ค่อยดีนะคะ กดอะไรแล้วมันไม่ค่อยติดนะคะ อ่ะ ไปน้ำเงินพันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวริชชี่ต้องไปดูเน็ตก่อนนะคะ เพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยดีเลยวันนี้ ฝนมันตกทั้งวันนะคะทุกคน อ่ะไม้นี้นะ ถ้าริชชี่บวกริชชี่ก็ไปนะคะ กำไรประมาณเกือบหมื่นนะคะ เก้าพันนะคะ พอแล้วนะคะ ไม่โลภมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะยังไง ยังไง เก้ามาแล้ว กง กง โอ้โห ป๊อกแปดไปแล้วนะคะ ป๊อกแปดไปแล้วนะคะ ตอนนี้มันเป็นเค้าปิงปองอยู่นะทุกคน เนี่ยเมื่อกี้แดง ไม้นี้มันก็เลยออกเป็นน้ำเงินนะคะ ทุกคน นี่คือเค้าปิงปองนะคะ โอเคค่ะ ทุกคน ยังไงริชชี่ต้องขอไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ